สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไรอยู่ในกล่อง โอ้ยอะไรก็ไม่รู้นะครับสวัสดีทุกคนนะครับผมพี่ชินเช่นเคยนะครับพี่ชินกับช่อง Inbox นั่นเองนะครับผมก็สำหรับในวันนี้ครับจะมาทำการเปิดนะครับผมกาชาตู้ของภาคสองนะครับที่มันมีโปรโมชั่นนะครับเป็นชื่อโปรโมชั่นชื่อว่า วี จี Fighter Support Premium กาชานะครับก็จะหมดวันที่ ยี่สิบสอง เดือน เจ็ด นี้นะครับผมผมอัดคลิปนี้วันที่ สิบสี่ เดือน เจ็ด นะครับก็ทุกครั้งที่เปิดเนี่ยมันจะได้เหรียญนะครับแล้วก็สะสมประมาณ ห้าสิบ เหรียญเอาไปแลกการระดับ Triple Rare ได้นะครับผมก็เฮ้ยมันน่าเปิดมากนะครับจริงๆตอนแรกเก็บไว้รอคอฟอร์แต่ว่าเฮ้ยมันเลือก Triple Rare ได้อะก็เลยสักหน่อยละกันนะครับ บวกกับผมได้การมีการทำโพลบน YouTube นะครับอาจจะบางคนอาจจะไม่เห็นนะครับผมไม่เป็นไร คือผมเพิ่งรู้ว่ามันทำโพลได้นะครับทำโพลบน YouTube นะครับเพื่อถามว่าเปิดทีละกี่ซองดีอ่ะนะครับผมก็คำตอบที่ได้มีคนเลือกเยอะที่สุดนะครับผมนั่นก็คือเปิดทีละสิบซองไปเลยนะครับดังนั้นครับผมวันนี้เราจะมาทำการทดสอบเปิดห้าสิบซองนะครับผมห้าครั้งครั้งละสิบนั่นเองนะครับผมก็ผมจะกดตั๋วฟรีสี่สิบครั้งแล้วก็กด R เพชรอีกสิบครั้งนะครับผมเพราะว่ามันจะมีตั๋วสี่สิบหกอันไงมันกดตั๋วครั้งสุดท้ายเป็นสิบไม่ได้ก็เลยเดี๋ยวดองไว้ละกันนะครับผม โอเค เราจะเริ่มที่ ใช้ตั๋วก่อนนะครับผมโอ้ยตื่นเต้น อ๋อแต่เขาแต่ว่าโปรโมชั่นนี้มันบอกไว้ว่าถ้าเกิดเปิดตู้นี้เนี่ยเดี๋ยวเหมือนมันจะไม่ได้เหรียญมันจะไม่ได้เหรียญเงินนะครับผมมันจะแยกกันนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับผมจัดไป ถามว่าเปิดตู้นี้ อยากได้อะไรนะครับผมก็อยากได้ตัวของโกเลยนะครับอยากได้ของโกพาลาดินมากนะครับคือตอนนี้ผมเล่นเล่น rank นะครับถึง Legendary ยี่สิบนะครับผมก็คือได้เอเซลมาสองใบบวกกับในคลิปก่อนเปิดได้มาหนึ่งใบขาดแค่ใบเดียวนะครับเพื่อรอเก็บไว้เล่นเป็นร่าง Cross Light Platina Excel ที่ค่อนข้างเก่งในอนาคตนะครับผมอ่ะไม่พูดทำเพลงแล้วกดไปนะครับผมกับสิบสองแรกดูซิว่ามันจะเป็น Triple Rare อย่างที่คนพูดหรือเปล่า แต่ว่าตามสถิตินะครับความเกลือกาชาพิชินเนี่ยการกดห้าสิบครั้งมักจะได้ Triple Rare เต็มที่คือไม่เกินสามใบนะครับดูซิว่าคลิปนี้จะทำลายอาถรรพ์ได้หรือเปล่านะครับจะ Triple Rare เกินสามใบหรือเปล่าครับผมมาครับเหลืองครับเฮ้ย เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย คือคือผมอะคือมันมีคนเคยบอกผมว่าพี่ชินเปิดทีละสามใบสิทีละสองใบสิผมก็เชื่อไงผมไม่เคย แต่อย่างนั้นผมก็ไม่เคยกดสิบมาโดยตลอดนะครับผมแต่บอก ต้องกดสิบจริงๆใช่ไหมเนี่ย โอ้ย ตอนแรกยังไม่มานะครับอันนี้คือ ชัดๆละผมใน triple rare ในสิบซองแรกนี้แน่ๆ แต่มาเมื่อไหร่ ไม่รู้นะครับไม่รู้จะเป็น clan อะไร ก็ไม่รู้นะครับมาแล้ว โอ้ย เอาโอเคมันได้ triple rare มันโอเค แต่แบบ ไม่อยากได้เกเนเจอร์ เฮ้ยมันอาจจะได้อีกก็ได้นะครับใครจะไปรู้อ่ามันจะไม่รู้กันคือถามว่าเกรเนเจอร์เก่งไหมนะครับผมก็แพ้เกเนเจอร์ใน fight มาแล้วเฮ้ย โอ้ มาอีกแล้วโว้ย โอ้โห สองที่ให้เองอะ triple rare สองใบเฮ้ยสิบสองมันดีจริงใช่ไหมเนี่ยโอ้โห เอาละ ผมดูแล้วซองนี้แม่งโกมาสองอันละนะครับ นารุสองนะครับแม่งไม่ใช่โกแน่ๆเลย <laughs> ว่าแล้ว แม่งไม่ใช่โกแน่ๆเลย เออ อ่ะโอเค นะครับอย่างน้อย triple rare สองใบแล้ว มันดีจริงนะครับ ที่เหลือไม่น่าจะมี triple rare แล้วเนาะไม่น่าจะมีแล้วเนาะเพราะว่า นี่ก็คือถือว่าแบบเกินความคาดหมายแล้วนะครับผมโอ้ยสุดยอด สุดยอดมาก อ่ะไปต่อไปต่อ อ่ะมีเดี๋ยวว่าแรกออกมาบ้างประปรายนะครับออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับผม แต่โดยรวมก็คือสิบซองแรกนะครับจบที่ triple rare สองใบนะครับผมเป็น Great Nature ล้วนๆจ้า อ่ะไม่เป็นไรนะครับส่วนที่เหลือก็ กระจายกระจายกันไปนะครับผมคือเมื่อคือเปิดคราวที่แล้วก็แบบไม่ค่อยดีอ่ะคราวนี้ก็โอเคอยู่นะครับ เออแล้วมันได้เหรียญกี่อันอ่ะมันไม่มันได้บอกไหม บอกไม่ได้เหรียญกี่อัน บอกไหมอ่ะ เอาโหลดนานเอาค้างไว้เลยทุกคนรอสักครู่นะครับผมอ่ะกลับมาแล้วนะครับผมต้องรีเกมรอบนึงนะครับแต่ว่าอ่านี่ก็คือได้สิบชิ้นเรียบร้อยนะครับผมอ่ะกดรับเลยแล้วกันนะครับ
ほら。
โอเค อ่ะได้แล้วนะครับ Premium Vanguard Medal นะครับผมสิบชิ้น
友達からファイトのお誘いが来ているわよ。
อ่ะ เราต้องกลับไปเปิดกันต่อนะครับอันนี้คือสิบซองแรกแม่งคือโคตรปังอ่ะคือปังมากอ่ะปังจนเกมค้างไปเลยนะครับผม
いらっしゃい。
<laughs> โอเคนะครับเพื่อสานต่อความปังนะครับผมจะไม่หยุดนะครับผมไม่หยุดอยู่แล้วครับไปกันต่อที่สิบซองถัดไปครับผมไปแล้ว มา มาสิบซองถัดไปได้อะไร ฮึบ กดตรงกลาง เพื่อ triple rare หมุนฟม อ้าว ไม่มีอ่ะ ไม่มีอ่ะ มันหลอกให้เราดีใจแค่สิบแพ็คแรกอ่ะ อืมอ่ะตัวตีหงายแดมของนารุมานะครับ ช่วงนี้แพ้นารุบ่อยเลยนะเฮ้ย เฮ้ยมา กำลังบ่นแพ้นารุบ่อย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูทรงก่อน แม่งโกออกเยอะอีกแล้วโกกับนารุออกเยอะมากอ่ะ คือดูทรงแล้วแบบ แองเจิลไม่ก็ เกตเนเจอร์แน่ๆเลย เอ้าวันเดือนปี เห็นไหม คือแบบผมเกลียดเวลาที่แบบไอ้รอบข้างอ่ะแม่งเป็นแคลนที่อยากได้เยอะ โอ้ อ่ะน้องกระต่ายมาดีครับ เอ้ยแต่ว่า กับชีวิตพี่ชินที่แบบปกติแล้วอะ ห้าสิบซองมันจะได้ triple rare แค่แบบ สองสามใบอะ อันนี้คือถือว่าเกินค่าแล้วนะ นะครับ ถือว่าดีมากแล้วนะจริงๆอะนะครับ ตัวอะไรวะอ๋อของนารุนะครับ โอเคอึบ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 ไม่มีอะไรแปลกใหม่นะครับ ซองที่เก้าละ ไม่มีนะครับ อ่าได้ตัวฟอยล์มาได้อยู่ ซองสุดท้ายแล้ว โอเคนะครับผม ถามว่า ได้ triple rare เยอะไหมได้เยอะ ชอบไหม ทำไมมันต้องเป็นเกตเนเจอร์คือไม่ใช่บอกว่าไม่ชอบ แต่ว่า มันไม่ได้เล่น <laughs> มันไม่ได้เล่นเป็นหลัก อ่านี่ได้เหรียญละนะครับ ไปต่อซองที่ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ ตอนนี้ triple rare อะคือคือผมอะจะว่าโลภก็ได้ได้ triple rare เยอะมันก็ดีแต่ขอเป็น clan ที่แบบ main ได้ไหม ไม่ใหม่ละ จะมีเซอร์ไพรส์อีกไหมนะ ยังไม่มาครับ ยังไม่มีนะครับแต่คือถ้าเกิดเปิดไปห้าสิบซองแล้วอะปรากฏว่า triple rare มันคาแค่สามตัวสรุปคือแบบ ไม่ไม่เกี่ยวกับจะเปิดทีละกี่ซองแล้วดวงพี่ชินล้วนๆนะครับผมบอกเลย นะครับ นะครับถ้าแบบต่อจากนี้อีก เปิดสิบซองที่หมดแล้วอีกอีกยี่สิบซองที่เหลือ triple rare ก็ไม่มา มันไม่เกี่ยวละมันมันเกี่ยวมันมันไม่ได้เป็นที่เกมมันไม่ได้เป็นที่คนแนะนำมันเป็นที่ผม มันเป็นที่ผมเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยผมเนี่ยผมเนี่ยนะครับ เออ โอ้โหไม่มาเลยครับคุณผู้ชมไม่มาเลยอย่าว่าแต่อะไรเลย double rare ก็ไม่เคยออกเลยเนี่ย โอ้โห สิบซอง double rare อันเดียว โอ้ โห โอ้ อย่างที่บอก มันไม่ได้เป็นที่เกมมันเป็นที่ผม เป็นที่ผมเลยเนี่ยไอ ซองที่เท่าไหร่นะ ซองที่ สี่สิบเอ็ดถึงเอ้ยซองที่สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบครับผมไปครับ เหลืองแล้วก็ม่วงต่อสิม่วงม่วงม่วง อ่า มาเลย ผม ชักจะมั่นใจแล้วล่ะ ว่า มันเป็นที่ผมไม่ได้เป็นที่เกมหรอกนะครับ เฮ้อ ร้องไห้ร้องไห้จริงๆเนี่ย ไม่จริงหรอกน้ำตายังไม่ไหลเลยนะครับมันเป็นเกมแหละก็ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ยังดีที่ว่าเกมเนี้ยมันใจดีให้เราฟาร์มและ craft ได้นะครับโอ้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มีสัญญาณอะไรเลยเหรอ อยู่ๆก็มาแบบนี้เลยเหรอ เอาจริงดิ ตกใจมากเนี่ย วิเวียนครับท่านผู้ชมวิเวียน วิเวียนนะครับ เอ้ย ดีครับสำหรับ triple rare ของโกนะครับได้มาใช้กับเขาสักทีนะครับผมโห โอ้ยตัวหงายซึ่งได้เกินละมั้งนะครับอ่าแล้วก็มีเกรดสามของ ของแองเจิลนะครับโอ้ ทำไมอ่ะพอมันเป็น triple rare แล้วที่ไม่ใช่เกรดสามมันจะไม่มีแจ้งเตือนอะไรเลยเหรอ อุ้ย อันนี้ใบที่ห้าเลยใช่ไหม เชดเค ทุกคนสิบซองคือ the best จริงด้วยว่ะเฮ้ย มาแล้ว โอ้โห มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยไม่มีโกเลย เอเซล เอเซล เอเซลเอเซลเจ็ดเก้ดันกาลีแต่ไม่เป็นไรดันกาลีโอเค หุยนี่เป็นครั้งแรกที่กดสิบซองแล้วได้เยอะขนาดนี้น้ำตาจะไหล ขอเก้าอี้ขอแชร์พึ่งพึ่ง ขอบคุณทุกคนนะครับที่โหวตให้พี่ชินเนี่ยเปิดทีละสิบซองนะครับต่อจากนี้นะครับผมสาบานจะเปิดทีละสิบซอง ตลอดไปนะครับผม โอ้ยดีงามพระรามเก้านะครับ จัดไปอีกสิบซองสิครับผมจัดไปยาวๆหนักๆครับคืนนี้ รับรองคืนนี้นะครับนอนฝันดีครับผม โอ้ยแม่งเอ้ยปรากฏลืมอัดคลิป ร้องไห้นะอันนี้อัดอัดเนาะถ้าคุณได้ดูแต่คุณถ้าผมอัดนะครับ เอ้ย เอ้ย แม่เอ้ย โอ้ย โอ้ ว่าไปแล้ว นี่มัน นี่มันความฝันเลยใช่ไหมเนี่ยตื่นนะพี่ชินตื่น ตื่นหน่อยเถอะอย่าตื่นเลยถ้าเป็นความฝันก็อย่าตื่นเลยถ้า triple rare มันจะมาหาผมวันนี้เยอะขนาดนี้เกาโมก็มา กรีด มาแล้ว มาแบบไม่ให้ซุ้มไม่เสียงกับเฮลิโน โอ้ยพระเจ้าคุณพระคุณเจ้าคุณพระคุณเจ้าเชื่อพระเจ้า ถ้ามันจะปังขนาดนี้กูกดสิบครั้งตั้งนานแล้วโอ้ย แม่งเอ้ยปังในปังในปัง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  โอ้ว้าว โอ้ย ยังจะจะจะปิ้ว ปิกาจู โอ้โห อิ่ม หกใบใช่ไหม โหไม่เคย ถ้าทุกคนดูคลิปผมเล่นมาตลอดจนผมไม่เคยเปิด ได้เยอะขนาดนี้มาก่อนแล้วไอ้สิบซองสุดท้ายเนี่ย มันปังมากอ่ะ คือ triple rare หนึ่ง double rare หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด double rare เจ็ด triple rare หนึ่งคือแป๊กแค่ซองเดียวเองนะคิดโดยเฉลี่ย แล้วแบบการ์ดก็ไม่ค่อยซ้ำอ่ะ โอ้ยตัวนี้ต้องการตัวนี้ต้องการมากต้องการตัวนี้มากๆเพราะมันตีแรงนะครับผมเล่นกับเวอร์มิเลียม โอ้โห ปังในปังในปังกะละมังถังแตก บ้าไปแล้วกาโม พี จี กี่ใบแล้ว พี จี สองเอ พี จี ครับได้สบายวิเวียนอันนี้มูเอนะครับผมเมื่อกี้วิเวียนด้วย ตัวตีหงายของเกรดเนเจอร์ก็มาโอ้โห ปังไม่หยุดหย่อนตัวยิงก็มี โอ้ โห โอ้โห อยากจะเปิดต่อมากอะ จริงๆนะอยากจะกดไม่ให้หมดตัวเลยอะแต่ว่า ถ้าไปไกลกว่านี้ ผมไม่มีรอไว้เปิดตู้คอจริงๆอะ คือยังไงผมก็ต้องรอตู้คอเพราะตู้คอแม่งก็ปังอะปังมากพอกันอะนะครับคือตู้เนี่ยจริงๆแล้วว่าผมโฟกัสที่เอเซลเป็นหลักเลยเอเซลกับดันการีแล้วก็เวอร์มิเลียนนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยมันได้เศษๆค่อนข้างเยอะนะครับผมพอใจมากครับพอใจสุดๆไปเลยครับผมขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับที่ ให้กำลังใจพี่ชินนะครับที่ช่วยโหวตให้พี่ชินเนี่ยนะครับเปิดทีละสิบครั้งนะครับผมคือจริงๆสมัยก่อนผมเปิดทีละสิบครั้งนะแต่มันก็เกลือไงแล้วก็บอกมันก็เคยมีคนบอกเปิดทีละสามครั้งอ่ะก็ลองทำมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับแต่ไม่ได้เชื่อว่าสิบครั้งมันจะกลับมาปังอีกแล้วนะครับผม โอ้ดีใจนะครับขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ อยู่กับผมมาตลอดนะครับผม วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ผมได้รับ เหมือนกับผมได้รับพลังบวกจากทุกๆคนที่ตามคลิปผมมาตลอดนะครับคอยช่วยเชียร์ผมถือว่า
からファイトのお誘いが
triple rare ที่ผมได้มาทั้งหมดในวันนี้เนี่ย
さっさと。
มันไม่ได้มาจากดวงผมอย่างเดียวนะครับมันมาจากการที่ทุกคนเนี่ย ส่ง แรงใจ แรงเจียและแรงเชียร์แรงเจียทุกแรงเชียร์ให้ผมตลอดนะครับสำหรับ triple rare ทั้งหมดในวันนี้ผมกราบขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับผมที่ เอาใจช่วยที่ให้คอยแนะนำที่คอยอยู่ผมมาตลอดนะครับ ขอบคุณมากจริงๆนะครับผมก็จากนี้ไปก็ขอ ส่งคืนพลังที่ยืมทุกคนมานะครับให้ทุกคนเนี่ยกดกาชาเฮงๆปังๆ triple rare เยอะกว่าพี่ชินอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งนึงนะครับผมนะต้องขอตัวลาไปก่อนครับ yes นะครับผมไว้เจอกันต่อตอนหน้านะครับผมสำหรับวันนี้พี่ชินขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายฝันดีนะครับ